กันใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะอยู่กับผม MRV UK นะครับอยู่ในช่วง เลื่อยเปื่อยจังเลยตอน
เพียงแค่คนที่เธอเหมือน
ตี 3 นะฮะ วันนี้นอนเร็วนะครับแล้วตื่นขึ้นมาเร็วแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะครับขี้เกียจตัดคลิปขี้เกียจนั่งพากย์นะฮะแล้วก็ อยากเข้ามาลองระบบใหม่ใน Roblox พอดีนะครับ Voice Chat
วันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป
นะ ก็ได้เจอกับนักร้องนะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่เสียงดีนะฮะ
ไม่เธอจากไป
เดี๋ยวผมจะ
อยู่ตรงไหนมีทางได้ไหมให้เขา
ถ้าเกิดมีเพลงที่ผมร้องได้ผมอาจจะลองกดเปิดไมค์แจมไปนะครับผมอยากรู้ว่าไมค์ Roblox มัน delay หรือเปล่าเนาะ
คนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สาย ไป มารู้ตัววันที่
เพลินดีนะครับตั้งแต่ระบบนี้เข้ามานะครับ
ไม่มี ที่ตรงนี้มืดแล้วเท่าไร
พยายามหา map คนไทย เข้านะครับ
โอ้ เธอ
ล่าสุดนี่
กลับมาเริ่มต้นใหม่
เมื่อวานเนี่ย
ได้หรือเปล่า
ไปเข้า map ฝรั่งนะครับเจอทั้งเหยียดนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าไงวะเหยียดสีผิวเหยียดเชื้อชาติเลยนะครับ ทั้งด่านิก้านะครับแล้วก็ด่า เอเชียเลยนะฮะเพราะงั้นน่าจะเข้า map คนไทยนะครับนะ ตบมือกัน
<laughs> เสียงตบมาไกลๆ
ฟังอยู่ ฟังอยู่ริมระเบียงนะครับเพราะดีฮะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
มีสักเพลงไหมครับยังฟังอยู่นะจะฟังไปเรื่อยๆครับ
เงา หัวใจจึงอาจจะหนาวข้างกายรู้สึกปวดร้าวจนมันคิดล่องลอยออกไป แสนไกล พอเวลายังเย็นกลางคืนที่ไร ใจที่มีแต่เงาก็เหงามากมาย ก็ปวดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันมันทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จะไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้า
ระบบ voice chat ที่เพิ่มเข้ามานี่ก็มีทั้ง
สูดลมหายใจที่มีค่า ก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนข้างเธอโอ้โอ้
เขาเรียกว่าไง มีประโยชน์นะครับแล้วก็ มีผลดีกับผลเสียตามกันมาเนาะ
โอ้ ที่ใจจึงอาจจะโท
รู้ๆกันอยู่ ก็ถ้าเกิดเราเลือกเข้าแมปที่มัน
จะเยียวยา
สร้างสรรค์หน่อยนะครับมีกฎอะไรนะก็จะอาจจะเจอแบบ
จะขอให้แค่เธออยู่
คนมีความสามารถนะครับอาจจะเจอคน
ข้างกาย มันก็จะดีมีใครคนนั้น
ยืนแรปกันอยู่ร้องเพลงกันอยู่นะครับ
คนที่คอยอยู่เคียงข้างกัน
ผมว่ามันก็สร้างสรรค์ดีนะ แต่ถ้าเกิดไปเข้า map ที่คนเขาด่ากันหรือว่า
ก็ ตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉัน
เหยียดกันอะ มันก็คงจะ เป็นอีก moment หนึ่งที่ทำให้หดหู่ใจนะครับ
นั้นทำให้เธอสบายใจ
นะปกติพิมพ์ด่ากันในแชทก็หนักแล้วนะครับถ้าเกิดได้ยินเสียงอีกมันก็จะแบบ
แล้วจะเห็นฉันไม่จากไปไหน
รับรู้ได้ถึงอารมณ์ของฝ่ายที่ส่งมาแบบเต็มๆเลย
บอกลาความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า
ไปช่างมันเถอะนั่งฟังเพลงดีกว่านะครับ
ก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนข้างเธอ
คลิปนี้ผมน่าจะโดนลิขสิทธิ์เลยฮะแต่
โอ้โอ้โอ้
ช่างมันนะครับคิดซะว่า มา ชิวๆเนาะ ส่วนตัวอยากทำบ้างนะครับแต่ไม่มีกีตาร์นะครับเล่นไม่เป็นด้วย
อย่าโฆษณาเยี่ยมเลย
ห้องข้างบนนะครับต้องเลเวล500นะครับน่าจะเป็นการ on ในเซิร์ฟเวอร์มั้งนาทีละเวลคิดว่านะ ชื่อ map ว่าบางบานะครับ
เรื่องที่ผ่านมายังคงรัก
ยังมี map ของคนไทยอีกหลาย map นะครับที่ไว้แชทได้นะฮะ
ฉันก็รู้ว่าเธอไม่คิดและไม่สนใจ ยิ่งเท่าไรยิ่งเลือนหาย
ลองขอเพลงไหม
ฉันก็ได้คิดแต่หวังให้เธอหันมา
ผมว่าน่าสนใจดีนะ
เธอลองบนฟ้ายามค่ำคืนเธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้นลองอธิษฐานสักข้อหนึ่งที่ใจอยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตาลง
บางคนเขา มาร้องเฉยๆนะครับคนนี้เขามีกีตาร์มาด้วยเขาเลย
แล้วฝันว่าเธอ จะเป็นยังไง
เรียกว่าโดดเด่นอะ
หลับ ตาลงและมีสิ่งเดียวที่จะขอ
เบาทำไมสัตว์
อ่ะปล่อยไปละได้หมด
ถ้ามีเพลงไหนร้องได้อาจจะร้องแจมขึ้นไปจะรังเกียจไหมครับ
อะไรนะ
ถ้ามีเพลงไหนร้องได้ผมอาจจะร้องแจมขึ้นไปจะรังเกียจไหมฮะ
ไม่เถียงครับไม่เถียง
จะไปดิ <coughs> เพลงนี้เพื่อเธอ ถ้าดีเลย์บอกนะครับ
อะไรนะคะ
ถ้ามันดีเลย์แล้วแบบเสียงไม่ตรงกันบอกนะครับผมจะได้หยุดผมจะได้ฟังอย่างเดียวกลัวว่าเล่นต่อไม่ได้
โอเคครับ กำลังมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสาย
เปลี่ยนเพลงเฉยเลย
มีแต่ เรา กันจางลองลอยและมอบความรักให้กัน คุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากหัวใจ
โอ้ผมไม่เปลี่ยนเพลงเดิมแต่คีย์ต่ำ
มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไป
ดวงดาวจะหายไปไหน
วันพรุ่งนี้บนฟ้าจะเป็นฉัน ฮะ หัวใจ ของฉัน เอางี้ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างเลยดีกว่า
โอเคครับ
ฟังไม่ได้ละ
ถึงเขาต้องลงมา
เริ่มใหม่เลยละกัน
สวัสดีพวกพี่ชาย
อะไรนะครับ
เดี๋ยวผมเริ่มเพลงใหม่
โอเคครับ
รอป้ายรอป้ายรถ เรียกไม่ถูกอ่ะ
ในที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ และโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา
นายนี่นายแต่ง
กันจางลงลอยและมอบความรักให้กัน
กันจะ ลอยลำ ความรักให้กัน
ฮะฮะฮะ
แต่งตัว
ฮะ
ผมร้องแจมนะครับ มันตีใช่ไหม
อ๋อ
เออ
เมื่อกี้ร้องตามเฉยๆนะ
อะไรนะ
ว่ามีมันแต่งในเกมมาเห็นเท่
ฮะ
อ๋อ ไม่ได้ยินเลยเอาตรง
อ๋อผมร้องเบาไปใช่ไหม
ๆอืม
ผมกลัวว่ามันจะทับคีย์น่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองได้ลองได้
ความวิบัติของระบบไวแชท
เห็นฟ้ จะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น
ท้องฟ้าจะเป็นเช่น
ไร แต่ฉันรู้
ฉันก็
หัวใจ ของฉัน จะ รักเพียงแต่เธอโอ้
โอ้ก็เธอด้วยรัก
ก็เธอ รัก รักเธอ
รักที่ห่วงใย ใจ
ใจฉัน
ฉันให้เธอ
มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกันออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่
ท่ามกลางหมู่ดาว
เข้ามากัน
เข้ามากล้ำกลาย
เพลงนี้เพื่อเธอ
เพลงนี้เพื่อเธอ
มันเป็นของเธอรู้ไหม ฉันอยากจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
ถ้าพี่มันทำป้ายแบบบอกที่จะแบบฟังฝันตอนฝนตก ฝรั่งที่แบบ
ต้องบอกว่านักร้องเขามี จังหวะเป็นของตัวเองนะครับ
ที่ทำให้เธอเสียใจ
เพราะงั้นมันจะไม่ค่อยเหมือน
ทุกครั้งที่ผมจะมอง
มันจะมีความต่างจากต้นฉบับ
ไป
เพราะงั้นการร้องแจมมันก็อาจจะยากหน่อยนะฮะ
เธอเข้าใจ ให้อภัย อย่างฉัน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้
เขาจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้
แต่ฉันรู้หัวใจ ของฉัน จะ รักเพียงแต่เธอ โอ้ก็เธอด้วยรัก รักเธอห่วงใย
รักที่ห่วงใย
ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกันออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า
เรา จะลอยข้ามฟ้า
กลางหมู่ดาว
ท่ามกลางหมู่ดาว
ไม่มีความเหงา เข้ามากันกลาย
เข้ามากล้ำกลาย
เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ตลอดไป
พี่เล่นเกมไหน
เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกันออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว
ท่ามกลางหมู่ดาว
ที่ไม่มีความเหงา เข้ามากันกายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอ
ไม่ได้วอร์มนะ
รู้ไหม ทุกคำมันกันออกมาจากหัวใจ เอา ไปจบ
วันนี้พี่นอนตอนไหน
ลืม
พี่ไปทำอะไร
ก็มา
มัน delay ไหมครับตอนผมร้อง
พอฝึก
ไม่ครับไม่ดีเลยเลย
โอ้เยี่ยมเลยโอ้หายากขนาดใน
ไปจะเป็นหลัก
Discord ยัง delay เลยนะ
ยังไม่รู้จะนอนกี่โมง
<laughs>
อันนี้ถือว่าดี
ไม่
เพราะดีครับเพราะดีครับ
กาแฟไปตอนตีโมง
ขอบคุณครับ โอ้ยเสียงโอ้ยอะไร
อืม
พลังเสียงการทำลายล้าง
โอเคผมมีบางอย่างอยากสารภาพด้วยแหละ
อะไร
เดี๋ยวผมจะขอยืมไปลง YouTube นะครับสวัสดีกล้องหน่อยฮะ
อ้าวเฮ้ย
ได้ไหมอนุญาตไหมถ้าไม่อนุญาตไม่ลง
ได้ครับได้
โอเคครับ
ได้เลย
ขอบคุณครับ
ชื่อช่องว่าอะไรนะ
ตามชื่อเลยครับ MRBUK น่าจะเจอแล้วครับ
อืมเดี๋ยวไปติดตามให้นะครับ
อ๋อขอบคุณครับ วันนี้ เชื่อว่าระบบไมค์เข้ามาแล้วน่าจะเจอนักร้องหลายท่านก็เลยลองเข้ามาดูครับแล้วก็นี่รายแรกเลยนะ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่รายแรกเลยเพิ่งเริ่มเล่นเมื่อวาน
อ๋อ ข้างล่างก็น่าจะมีนักร้องอยู่นะ
อุ้ย พอดีเสียงทางนี้มันโดดเด่นไงผมเดินขึ้นมาแล้วแบบเตะหูเลยเลยนั่งฟังอยู่ริมระเบียง
เขาฟัง พอในเพลงตัวเองก็ตาย
เดี๋ยวจะร้องเพลงนี้เสร็จเดี๋ยวก็จะไปแล้วครับ
โอเคครับมาเพลงส่งท้าย เดี๋ยวถ้าเกิดผมร้องได้ผมอาจจะร้องเดี๋ยวนั่งฟังเงียบๆดีกว่าให้โชว์ skill
ครับ ให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป ที่นี้ที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไป
เคยฟังนะ แต่ร้องไม่ได้
ถึง
แก้มน้องนางใช่ไหม
ใจพี่ลอยร่อนไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง หัวใจพี่แทบอีกตึงเพ้อลำเพลินลำพังถึงแม่นวลน้อง
ว่า
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จนแทบพาสุดทาง ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเป็นไผ่วอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
เขาเคยไปที่ของมันหรอก กลุ่มนั้นอ่ะ
ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา
บนนภา
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
ไป
ถึง
ถึง
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
เราไม่ได้
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง
บ้าน แล้วตอนนี้มันจะเจอเกม แล้วก็จะ แล้วมันก็จะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแทบพาสุด
มา
ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเปลี่ยนผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ถามแล้วเนี่ยมาถามแล้วเนี่ย ได้อยู่ฟังความในใจแล้ว ไม่ได้อยู่เสียใจ
ใจพี่จงแทบพระสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร
ใจนานๆแล้วความ
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
สุดยอดครับ
ไปละ
อะไรของกูวะ
ครับ
แล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับผม
ฟัง
เออ
คนข้างบนร้อง
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เออเด็กเกาะบอลด้วย
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้คือนายไปโหลดแฮก Roblox
ไปฟังก็ได้เพลง
เอาละแล้วเขาก็อันตรธานหายไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
แล้วนายก็บิน
ก็ <coughs> ถ้าชอบอะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนตัวคิดว่ามันน่าสนุกดีนะครับการที่เข้ามาเจอใครแล้วแบบ ได้โชว์ศักยภาพที่ตัวเองหรือสิ่งที่ตัวเองชอบนะฮะ
นายอยู่บูสวิต
ก็ อาจจะมีอีกนะครับแต่ครั้งหน้าอาจจะเป็นผมร้องบ้างนะครับ
ทำไมถึง
เฮ้ยทำไมมองกันอย่างนั้นน่ะ ก็ฟังหน่อยก็ได้นะครับ ก็อยากจะลองบ้างนะไม่ได้ลองมานานแล้ว
คลินิกคลินิกคลินิก
ก็ใครที่ติดตามช่องผมแล้วอาจจะอยากมาเจอผมนะ ก็น่าจะอยู่ที่บางบาร์นะครับเพราะว่าแมปมันใหญ่ดีแมปมันดูเป็นสถานที่ที่สามารถร้องเพลงได้เนี่ย
แล้วมันต้องเป็น Robux ไม่เหรอ
จริงๆมันก็ทุกแมปแหละครับที่จะสามารถร้องเพลงได้นะแต่แมปนี้มัน ผมดูว่ามันเข้าบรรยากาศดีนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วก็
ง่าย L
รู้สึกชอบระบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าเจอแมป
เออขำ
ดีๆนะครับเจอคนดีๆเป็นระบบที่
แปลว่าขำ
ถ้าเจอคนดีๆมันก็เราก็อาจจะได้เพื่อนดีๆนะครับนะแบบเมื่อกี้นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ ครั้งหน้านะครับอาจจะ ไม่ใช่ริมระเบียงแล้วแหละนะฮะ บ๊ายบายครับ